สวัสดีครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวเครื่องบินพรีเมียมลำใหม่ในสายอเมริกากันนะครับ โดยจะเป็นเครื่องบินพรีเมียม rank 8ลำแรกในเกม War Thunder นะ ว่าจะมีข้อดีที่น่าสนใจอะไรกันบ้าง โดยผมจะขอเปรียบเทียบ F-20 กับ F-16 ADF นะครับ เพราะว่ามีสเปคที่ค่อนข้างใกล้กัน อย่างแรกเลยนะครับ F-20 เนี่ยจะมีเรดาร์ที่รุ่นใหม่กว่า F-16 ADF ทำให้เรดาร์ของ F-20 เนี่ยมีความสามารถในการล็อกแบบ All Aspect แล้วก็มีระบบช่วยเล็งของปืนนะครับ และในด้านของเครื่องยนต์นั้น F-20 ก็จะมีเครื่องยนต์จาก F-18 ตัวเดียวกับที่ใส่ในแย้39 นะครับทำให้มันมีแรงผลักน้อยกว่าเครื่องของ F-16 แต่ว่า F-20 เนี่ยจะเลี้ยวได้ดีกว่า F-16 ที่ความเร็วสูงนะครับ และในส่วนของระบบอาวุธนะครับ เซตที่คุ้มที่สุดของ F-20 เนี่ยก็จะเป็น IM7F 1 ลูกกับ IM9L 4 ลูกนะครับ ซึ่งถ้าให้เทียบกับจำนวนอาวุธของ F-16 ADF แล้วเนี่ย F-20 ก็จะมี IM7F น้อยกว่า F-16 ADF 1 ลูกนะครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ยจะเรียก F-20 ว่าเป็น F-16 ในร่างพรีเมียมก็ได้นะครับ และสำหรับข้อดีในการเล่นถ้า F-20 ได้เป็น top rate นะครับ จะบอกได้เลยว่าเป็นเครื่องที่เร็วมากๆลำหนึ่งถึงแม้ว่าเครื่องเนี่ยจะแรงน้อยกว่า F-16 แต่ว่าเครื่อง F-20 เนี่ยมันเบากว่า ก็เลยสามารถทำแรงขับต่อน้ำหนักเนี่ยได้ดีกว่านะครับ และด้วยสเปคทุกอย่างที่มันมีเนี่ยมันจะเป็นลำหนึ่งที่น่ากลัวมากๆลำหนึ่งเลยนะครับ แต่ก็ต้องการ skill ผู้เล่นที่มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงนะถึงจะสามารถดึงประสิทธิภาพของมันเนี่ยออกมาได้สูงที่สุด ฟังข้อดีกันแล้วก็มาฟังข้อเสียกันบ้างนะครับ เนื่องจาก F-20 นั้นมี BR ที่ค่อนข้างสูง นั่นก็คือ BR 12.0 ทำให้มันโดน uprate เนี่ยไปเจอ top tier บ่อยมากๆนะครับ บ่อยขนาดที่ว่าผมเล่น 10 เกมเนี่ยโดน uprate ไป 10 ตาเลย ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมจะบอกว่าข้อดีของมันก็คือมันมีสเปคที่ดีพอๆกับ F-16 แต่พอเราไปเจอ missile ที่มันมี IRCCM แล้วเนี่ยที่มันทำให้ missile เนี่ยไม่ค่อยกินแปรก็บอกได้เลยว่ามันนรกสุดๆไปเลยนะครับ เพราะงั้นสำหรับลำนี้เนี่ยผมจะไม่แนะนำให้ผู้เล่นใหม่ซื้อนะครับ เพราะว่าถ้ามองเรื่องความคุ้มค่าต่อราคาแล้วด้วยเนี่ย ผมแนะนำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยไปซื้อ F4S จะดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยกำลังมองหาความสนุกในแบบ top tier และต้องการ feeling เหมือนเล่น F-16 F-20 เนี่ยสามารถมอบให้คุณได้นะครับ และสุดท้ายเนี่ยขอให้ทุกคนโชคดีสำลีแปะหัวกับการเล่น F-20 นะครับ บ๊ายบาย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.